ครับมาดูกันต่อครับ ควันจะเริ่มขโมงโฉงเฉงครับเมื่อมันเดือดแล้วเงือเงือเงือ จะมีกลิ่นออกมานิดหน่อยเป็นเหมือนคล้ายๆกับน้ำเดือด เราขออนุญาตดูนิดนึงครับว่าข้างในเป็นยังไง อุ้ยควันขโมงโฉงเฉงครับ ดูอีกครั้งหนึ่ง อุ้ยอุ้ยอุ้ย หลังจากรอผ่านไปประมาณหกนาทีครึ่ง ควันก็เริ่มออกมาแล้วครับเดี๋ยวเราดูกันต่อครับ สังเกตนะครับจะมีรูเล็กๆตรงนี้ครับให้ระบายความร้อนลงมา งั้นจะเกิดอาการที่เรียกว่าร้อนอัดอั้น ครับกลับมาต่อมาดูผลงานครับหลังจากปล่อยไว้สิบนาทีโอ้ยมันช่างเป็นบะหมี่ที่น่าทานจริงๆเลยครับท่านผู้ชม ตัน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 โอ้ย วิธีทานนะครับเราไม่ต้องเอาอะไรออกครับแล้วก็เอา ส้อม เขาแถมมาให้นี่นะครับ เฉาะเข้าไปตรงนี้ นะครับเปิด โอ้เส้นก็จะประมาณนี้ครับ มันน่าเชื่อครับ เส้นเหนียวนุ่มน่าทานมาก มีคุณค่าทางอาหารเห็ดหูหนูมาให้ด้วย ไข่จากเป็นไข่ดิบ ก็สุกขึ้นมาในพริบตา เราจะรอทานทานแล้วนะครับ <laughs> สวัสดีครับ มาม่าไม่ใช่ไม่ใช่ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปชุด เข้าไร่เข้าป่า รูปร่างครับก็จะเห็นฮอตครับ ร้อนมาก เป็นของผู้ชายครับร้อนครับ วิธีการวิธีการทานก็คงไม่ยากครับเพราะมีเขียนอยู่ข้างกล่อง จะเขียนว่าเปิดฝา แกะถ้วยเล็กออก แล้วก็เติมน้ำธรรมดาครับเราต้องมีน้ำธรรมดาหนึ่งขวดนะครับน้ำธรรมดาหนึ่งขวด แล้วก็เปิดฝาทานได้ เราลองพร้อมๆกัน เราแกะก่อนครับ ก็ได้มา อันนี้กินไม่ได้ทิ้งไปครับ จากนั้นเราก็เปิดฝาตามขั้นตอนเขา อันนี้เป็นรส แบล็ค ชา บู ช่างมันทิ้งไป เปิดฝาช้าๆครับ ทัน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  โอ้ยมีช้อนกับส้อมด้วยครับท่านผู้ชมมีช้อนกับส้อมด้วย ผัก ไม่แน่ใจว่าเห็ดหูหมูหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ น้ำซอส ก้อนละหมี่หนึ่งก้อน ขนาดพอประมาณ แล้วก็ถ้วยเล็ก อันนี้คือหัวใจหลักของเขาครับ เครื่องทำความร้อนขนาดพกพา สำหรับท่านที่ต้องมีปัญหาเรื่อง ไปที่ไหนที่ไหนก็ไม่มีไฟฟ้าใช้ไม่มีการน้ำร้อนครับเราแนะนำ เขาบอกให้แกะซองนี้ออก สองนี้ออก โอ้เจอสองขาวๆครับมาใส่ข้างล่างนี้ วางล่างครับ ถ้วยเล็กวางตาม หยิบทุกอย่างที่มีให้มาใส่ลงไป เทลงไปแบบนี้ครับ แบบนี้อ้าวชีวิต แล้วก็ น้ำซอส เราจะผิดพลาดป่ะครับเราต้องเติมน้ำก่อนป่ะ ใส่ไปก่อนครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน เครื่องปรุง เพื่อคุณค่าอาหารสูงสุดขีด เรามีไข่ไก่หนึ่งใบใส่ไปด้วยครับ จากนั้นเราก็เติมน้ำ ให้ไปโดนกับ ผงแดงๆนั้น ทำปฏิกิริยาเล็กน้อย โอ้เดือดแล้วครับเดือดแล้วครับเดือดแล้วครับ ควันขึ้นแล้วครับปิดฝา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  ฟังครับได้ยินเสียงดังเดือดด้วยครับ ได้ยินเสียงเดือดด้วยครับ รอประมาณ สามนาที หนึ่ง สอง